เผลอทำหน้าจอ iPhone แตกนะครับผมจะต้องเสียค่าเปลี่ยนเท่าไหร่นะฮะ
เดี๋ยววันนี้จะมารวมราคาค่าเปลี่ยนหน้าจอ iPhone ทุกรุ่นให้ฟังกันนะครับ
ไปฟังกันเลยครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะประสบพบเจอนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะทนุถนอม iPhone ของเราดีสักขนาดไหนนะครับแต่บางทีเราก็เผลอเอาไปวางไว้ขอบโต๊ะมือไปปัดตกโบ๊ะบะนะครับหน้าจอก็เกิดการแตกขึ้นมาได้อันนี้ปัญหาหลายๆคนเหมือนกันเคยทำแตกไหมครับ
เผลอ ไม่เคยครับยังไม่เคย
เอ้ยแต่ไอ้ก็ยังไม่เคยทำแตกแต่ก็มีหลายๆคนน่ะคิดว่าน่าจะทำแตกมาเหมือนกันแล้วการเปลี่ยนหน้าจอ iPhone เนี่ยมันจะต้องเตรียมเงินไปเท่าไหร่ต้องไปเปลี่ยนตรงไหนที่ไหนนะครับ
หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าต้องไปเปลี่ยนยังไงที่ไหนบ้างนะครับผม
ผมซึ่งวันนี้ตี๋ไอแล้วก็ตี๋ก๊อฟนะครับก็จะได้รวบรวมเรื่องของราคาค่าเปลี่ยนแล้วก็ไปเปลี่ยนที่ไหนของหน้าจอ iPhone มาให้ฟังกันนะครับผมซึ่งก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคอย่างแรกนะครับที่ต้องบอกก่อนเลยก็คืออัปเดตล่าสุดของทาง Apple นะครับยังไม่รวมของ iPhone 12 เพราะว่าเพิ่งออกมาคงไม่มีใครทำแตกเอ๊ะหรือว่ามีใครทำแตกไปแล้ว
ก็คือสูงสุดตอนนี้มีแค่ถึง 11 Pro Max ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมซึ่งราคาตรงนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนหน้าจอกับทาง Apple โดยตรงไม่ว่าจะเป็นทาง Apple Store นะครับหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Apple อย่าง iStudio นะครับ
ครับ
iCare อะไรแบบนี้นะครับ
ก็คือเปลี่ยนที่ร้านซ่อมทั่วไปอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ใช่ราคานี้ใช่ไหมครับ
ใช่อาจจะไม่ได้ราคานี้และอาจจะไม่ได้อะไหล่ที่เป็นอะไหล่แท้ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเปลี่ยนกับทาง
อืมครับผม
Apple โดยตรงเนี่ยมั่นใจในเรื่องของอะไหล่แท้แน่นอนนะครับรุ่นแรกที่เราจะพูดถึงเรื่องของราคาคือ iPhone ตระกูล 11 ใช่ไหมแต่ละรุ่นเนี่ยราคาเท่าไหร่กันบ้างครับ
รุ่นแรกนะครับ iPhone 11 Pro Max ครับผมอยู่ที่ราคา
อ่าฮะ
10,000 กับอีก699 บาทครับผม
โอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนจอนี่ 10,000 เลยนะโอ้โหแพงซะจริงๆนะครับรุ่นถัดมา
iPhone 11 Pro ครับผมอยู่ที่ 8,899 บาทครับผม ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ <laughs> ก็แพงอยู่นะ
ก็แพงอยู่นะครับ
ก็ส่วนรุ่น iPhone 11 นะครับก็อยู่ที่ 6,599 บาทครับผม
ก็คือ3รุ่นนี้คือราคาแตกต่างกันนะครับที่เห็นว่าราคาแตกต่างกันตรงนี้นะครับเป็นเพราะว่าแต่ละรุ่นมีขนาดหน้าจอที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ความละเอียดไม่เหมือนกันด้วยนะครับอย่าง
ครับผม อ๋อ ครับ
iPhone 11 ที่เราเห็นว่ามันถูกกว่าไอ้2รุ่นแรกนะครับเพราะว่ามันเป็นจอแบบ Liquid Retina ไม่ค่อยแบบ
อ๋อ
มีความละเอียดไม่ได้เท่ากับตัวของที่เป็น Super Retina XDR อย่าง iPhone 11 Pro 11 Pro Max
Pro Max ครับผม
มันก็เลยราคาถูกลงมาส่วนรุ่นถัดมาน่าจะเป็นตัวของตระกูล iPhone 10 ไหมใช่ไหม iPhone 10 นะครับจะเป็น
ใช่ครับผม
10s 10R อะไรเงี้ยโอเคมามีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ก็คือรุ่นใหญ่สุดเลยนะครับ 10s Max อยู่ที่ราคา 6,699 บาท เท่ากับ 11 Pro Max เลยครับผม ถัดมานะครับเป็นรุ่น 10s เฉยๆนะครับ อยู่ที่ราคา 8,899 บาทครับผม
เท่ากับตัวของ 11 Pro นะครับผมส่วน
ใช่ครับ iPhone 10 อยู่ที่ 8,899 บาทเท่ากันครับผม
รุ่นนี้เลยรุ่นนี้เลยนะครับผมตระกูล 10
iPhone XR ครับผมอยู่ที่ 6,599 บาทครับผม
ก็พอๆกับ iPhone 11นะครับรุ่นถัดมาอันนี้น่าจะลงมาเป็นตระกูลที่เป็นหน้าจอแบบมีปุ่มโฮมแล้วก็คือตั้งแต่
ครับผม
iPhone 8 เป็นต้นมา
8 ลงมาครับผม
ลงมานะครับ
ก็คือ iPhone 8 Plus นะครับ รุ่นใหญ่ก็คือ 5,600 บาทครับผม
อันนี้ก็ถูกลงมาดูในระดับประมาณกลางกลางครึ่งหมื่นนะครับ
ก็คือไม่ได้ขึ้นไปสูงแล้วเลย
เพราะว่าไอตัวตั้งแต่ 8 ลงมาเนี่ยมันเป็น panel แบบ IPS ที่ไม่ได้ความละเอียด คมคมกริบกริบหรือว่าความคมชัดอย่างตัวของ
สูง
OLED ที่อยู่ในรุ่นสูงๆมันก็เลยถูกนะครับ
ก็เป็น iPhone 8 นะครับ ที่ราคา 4,900 บาทครับผม
โอเคถัดลงมาก็เป็นรุ่นของ
iPhone 7 ครับผม iPhone 7 จะมี iPhone 7 Plus นะครับ อยู่ที่ราคา 5,600 บาทครับผม
นี่เท่ากันกับตัวของ8 พัดนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ iPhone 7 นะครับ อยู่ที่ 4,900 บาทครับ
โอเคพอถัดลงมาอีกเป็นตระกูลของ iPhone 6 เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 รุ่นเหมือนกันที่ใช้เลข 6 ก็คือ 6 ธรรมดากับ 6s
6s iPhone 6s Plus นะครับ อยู่ที่ 5,600 บาทครับผม แล้วก็ iPhone 6s อยู่ที่ 4,900 บาท แล้วก็ iPhone 6 เฉยๆนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่น Plus ก็คืออยู่ที่ 4,900 บาทเท่ากันครับ
โอเคซึ่งไอ้ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไม 6s กับ 6s Plus มันถึงราคาเท่ากัน 6 Plus เฉยๆทำไมถึงราคาเท่ากันนะทั้งที่ไอ้ตัว6
6 Plus เฉยๆ
Plus เนี่ยหน้าจอใหญ่กว่า 6s อีกนะอันนี้ก็ค่อยว่าอะไรกันไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ครับผม แล้วก็ iPhone 6 นะครับ อยู่ที่ 4,300 บาทครับ
โอเค
iPhone SE รุ่นที่ 2 ครับ ก็คือปี 2020 เนี่ย อยู่ที่ 4,300 บาทครับผม
อันนี้ก็พอๆกับตัวของ iPhone 6 เลย
ครับผม แล้วก็เป็น iPhone SE รุ่นแรกนะครับ ก็อยู่ที่ 4,300 บาทเท่ากันครับผม
เดี๋ยวนะทำไมมันเท่ากันล่ะเพราะว่า SE รุ่นแรกอะรู้สึกตัวนั้นมันจะเป็นจอที่เล็กกว่าด้วยนะใช่ไหมขนาด 4 นิ้ว
ใช่ครับขนาดเล็กกว่า
แต่ราคาเท่ากับตัวของ SE ปี 2020 ที่มีขนาด 4.7 นิ้วอันนี้ก็ไม่รู้ Apple เขาอะไรยังไงกันเนาะส่วนรุ่นสุดท้ายที่ตรงนี้เนี่ยทาง
ไม่รู้
Apple เขา support ในการเปลี่ยนเรื่องของหน้าจอก็คือ iPhone
5 ครับผม
5 นะครับผม
โดยที่ iPhone 5s แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นสุดท้ายแล้วก็คือ
นะ
iPhone 5C นะครับ อยู่ที่ 4,300 บาทเท่ากันครับ
โอเคก็น่าจะประมาณนี้อันนี้คือหมดแล้วสำหรับรุ่นที่ทาง Apple
ยังรองรับอยู่
เขา รองรับอยู่ในการเรื่องเปลี่ยนของหน้าจอนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าสามารถไปเปลี่ยนที่ไหนได้บ้างนะครับก็คือทาง
ครับผม
Apple Store นะครับ Apple Store ทั้ง Central World ทั้ง Icon สยามนะครับหรือว่าจะเป็นตัวแทนตามห้างต่างๆอย่าง iStudio หรือ Studio 7 นะครับก็ลองเข้าไปสอบถามกันได้นะครับผม
ครับผม
ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีเกร็ดเล็กๆนิดนึงนะครับคือตอนนี้เรารู้เกี่ยวกับราคาของจริงๆที่ Apple เขาแบบได้ของแท้แน่นอนนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยราคามันอาจจะสูงไปหรือเปล่าก็เลยอยากจะเปลี่ยนกับ
ที่ Apple เปลี่ยนให้ครับผม
ร้านข้างนอกบางทีก็มีร้านที่มันถูกกว่าเยอะมากๆบางคนไหวแค่นั้นก็อาจจะเปลี่ยนไปกับร้านตรงนั้นก็ได้แต่บางร้านนะครับอาจราคาเปลี่ยนเนี่ยมันจะไล่เลี่ยสูสีสูสีกันกับราคาของ
ครับผม
Apple ถ้ามันสูสีกันประมาณนี้เนี่ยตี๋iceก็อาจจะแนะนำว่ามาเปลี่ยนกับทาง Apple ดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ของแท้ชัวร์ๆแล้วก็เรื่องของการรับประกันอะไรแบบนี้มันก็จะยังอยู่ด้วย
ครับผมแล้วก็ถ้าพูดถึงการรับประกันนะครับถ้าสมมุติว่าเรามี Apple Care Plus อยู่นะครับการเปลี่ยนจอทุกรุ่นจะเสียตังค์แค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ครับผม
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นประกันของทาง Apple ที่คุ้มครองเรื่องของตรงนี้ด้วยก็จะได้ลดเรื่องของค่าเปลี่ยนอะไรแบบนี้ไป
ใช่ครับ
แต่ต้องซื้อก่อนนะครับต้องซื้อ
แต่
Apple Care Plus ราคา 8,000 กว่าบาท
อ๋อโอเค
หรือ10,000อะไรประมาณนี้แล้วแต่
ครับ
นะครับก็อย่างที่พี่ตี๋โอพูดแทรกขึ้นมาเลยนะครับ <laughs> นะคือเราต้องซื้อตั้งแต่เรา
ซื้อเครื่องมาครับผม
ซื้อเครื่องมานะครับเขาก็จะมีการรับประกันระยะเวลาอะไรนิดๆหน่อยๆเรื่องของต้องซื้อ Apple Care Plus ในระยะเวลานั้นๆนะครับก็จะได้ครอบคลุมเรื่องของตรงนี้ด้วยแล้วก็อุบัติเหตุเรื่องอื่นๆด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของจออย่างเดียว
ใช่ครับ
โอเคหลังจากที่เราได้รู้เรื่องของราคาไปแล้วนะครับว่าขั้นต่ำเนี่ยตัวนี้มันก็อยู่ประมาณ
4,000 ขึ้นไปครับผม
4,000 ขึ้นไปนะครับจนถึงสูงสุดเนี่ยมันอยู่ในหลักหมื่น
ครับผม
เลยนะครับมันจะดีกว่าไหมนะครับถ้าเราหาอะไรมาปกป้องหน้าจอไม่ให้มันแตกเลยนะครับอย่างเช่นเรื่องติดฟิล์มอะไรก็ได้นะครับอย่างล่าสุดนะครับทางโฟกัสเนี่ยเขาก็ได้ออกฟิล์มตัวใหม่มานะครับซึ่งเขาบอกว่าแข็งแกร่งที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือฟิล์มโฟกัส
ครับผม
Ultimate Glass นะครับผมตัวนี้เนี่ยราคาฟิล์มมันก็ไม่ได้แพงมากซึ่งตัวโฟกัสตัวนี้เขาบอกว่าเคลมว่าแข็งแกร่งที่สุดซึ่งตี๋iceก็ทำการทดสอบอะไรมาเรียบร้อยคลิปก็น่าจะออกมาเร็วๆนี้นะครับโดยราคาของตัว
ครับผม
Ultimate Glass Focus ตัวนี้นะครับอยู่ที่หลัก690 บาทเท่านั้นเองเอามาป้องกันไว้ดีกว่านะครับที่เราจะเสียเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นนะครับผมก็ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและอยากจะให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปเลยนะครับเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนของเพื่อนๆเนี่ยที่ทำหน้าจอ
ครับผม
iPhone แตกอะไรแบบนี้นะครับก็จะได้รู้นะครับว่าเขาจะต้องเตรียมเงินไปเปลี่ยนหน้าจอเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับที่ไหน
ครับผม
นะฮะก็ฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกด นะครับให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ตี๋
Subscribe
iceและก็ตี๋กอล์ฟนะครับก็ต้อง
ครับผม
ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ